ขายบ้านสวนพร้อมที่ดินราคาถูก พิกัดบ้านส้มกบงาม ตำบลเสมา อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา เนื้อที่ 15 ไร่ น้ำไฟพร้อม ห่างจากบ้านสกแจ้งและโรงเรียนบ้านสกแจ้งเพียง 1 กิโลเมตร ติดถนนลาดยาง สามารถเดินทางมาสวนได้หลายทาง เข้าทางสูงเนิน ขามทะเลสอ ด่านขุนทด M6 จากในเมือง มีเส้นทางลัดจากสวน ตัดไปอำเภอสีคิ้ว ผ่านเส้นทางข้างวัดหลุมปูน ผ่านบ้านหัน เข้าตัวอำเภอสีคิ้ว โดยไม่ต้องออกถนนมิตรภาพ ถนนคอนกรีต พื้นที่ภายในสวนประกอบด้วย 1. ล้อมรั้วด้วยเสาปูนขึงลวดหนาม ตีทับด้วยแผ่นแมทเทิลชีทรอบสวน 2. เทถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก หนา 10 เซน กว้าง 4 เมตร ยาว 350 เมตร จากประตูรั้วหน้าสวนจนถึงท้ายสวน 3. ได้สำรวจตาน้ำและขุดเจาะน้ำบาดาล โดยเจ้าหน้าที่จากกรมทรัพยากรธรณี เจาะลึก 37 เมตร สูบขึ้นถังเก็บน้ำ2ใบ ความจุรวม 3,000 ลิตร สูง 7 เมตร 4. เดินท่อ PVC ทั่วทั้งสวน สามารถเปิดใช้น้ำทั้งสวน โดยไม่ต้องใช้ปั๊ม 5. มีบ้านพักคนงาน บ้านพักเจ้าของบ้าน บ้านพักแขก 6. มีที่จอดรถ มุงด้วยหลังคาเมทัลชีท 5x15 เมตร 7. มีครัวด้านนอกและห้องน้ำนอกบ้าน 8. มีบ่อน้ำขุดไว้ 4 บ่อ ไว้เลี้ยงปลาค่ะ 9. มีโรงเรือน เคยเลี้ยงหมู ปัจจุบันเลี้ยงไก่ และมีบ่อปูน สามารถเลี้ยงกบได้ค่ะ 10. รอบบ้านสวนมีต้นไม้ใหญ่ ร่มรื่น เช่น ต้นมะฮอกกานี ต้นสาทร ต้นจำปี ต้นชัยพฤกษ์ ต้นแก้ว ต้นคูนเหลืองชมพู ต้นบุหงาสารี รอบสวน ปลูกพืชผลไม้หลายชนิด เช่น มะนาว ส้มโอ ฝรั่งกิมจู มะม่วงหลายสายพันธุ์ ชมพู่ กระท้อน ราคายกแปลงเพียง 6.9 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ ค่าใช้จ่ายวันโอนคนละครึ่ง เอกสารโฉนดพร้อมโอนไม่ติดภาระค่ะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมข้อความมานะคะ หรือโทรนัดหมายวันเวลาลงดูพื้นที่ 083 662 5597 ค่ะ ขอบคุณค่ะ